สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับพี่
หนึ่งหนึ่งไหม ว่างเปล่า
อะไรเล่นอะไรครับ
ได้หมดเลยอ่ะ
มีดได้ไหมครับ
ได้ มา เฮ้ยจะเลยไปท้าเขาในเฮียชีวิตกู แม่งเล่นไม่เป็นเลย เฮ้ย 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 <laughs> เฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยบูทเป็นแน่นอนชัวร์ภาพไอ้สัตว์เกือบ เฮ้ย อุ้ยเฮียบูทอะไรของกูวะสัตว์ตัวทีครับพี่ชาย ดีว่ะ ภาพชีวิตแม่งไปท้าเขาเสลอ กูนี่แม่งเสลอจริงเลยไอ้เหี้ย มาดิ ไม่ได้กดด้วยแค่เล็กตาแรกแกอ่อนให้เฉยๆ เฮ้ยหลบ ไอ้เนี่ยนี่เป็นไง น่าเชื่อ ไม่เท่าไหร่นี่ว่าเฉยนี่หยอกหยอกครับหยอก มา เฮ้ย มี JK ด้วย ครับ ก็ตามนั้นแหละ ตามสภาพที่เล่นไปนั่นแหละ ทำทรงที่ปากดงปากดำไม่หรอกไม่มันเป็นหรอกไอ้เหี้ยมีดอ่ะ มา ไอ้เช่นนี่เก่งอ่ะไอ้สัตว์บูทเป็นด้วยนะเฮ้ย เฮป เฮปนี่ อัจเจ้า มีตึงกว่านี้ไปสักทีว่ะ จะเหลือเยอะกูเหี้ย อีก3 นาทีประเทศจะรี เชื่อ มา ผมมาตัวตึงพนมเปญ ฟุกนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ทำเอง เฮ้ยหลบ คนเฮียอะไรไม่โคตรเก่งเลย เฮ้ยเฮียเก่งเกินว่ะ จะตาย ครับ ก็ตามนั้นแหละ เฮ้ยหลบปุ๊บไอสัตว์ เฮ้ย บูทไม่บูทว่ะ เฮ้ยหลบอีกแล้วชิบหายแล้วกูตายเฮ้ยได้อยู่ อะไรครับมันเป็นสเต็ปการหลบขั้นเทพ หมุนแทง หมุนแทงไอ้หมุนเนาะ หมุนแทง โถ่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลบพึบ เฮ้ยคึบพึบพึบมาดิ ชิบหายแล้วตายแน่เลยโอ้โหโอ้โหดีก็แทงว่า เอ้า ทำตาดำดำว้าวหน้าบัดนาว
นี่บ้าหรือเปล่า
เยี่ยม เยี่ยม ตัด